อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผ่านไปผ่านมาผ่านมาพบเห็นก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดนะครับ ให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หลายๆช่องเลยก็ได้ อ่า อ่ะ เข้าเรื่องราวเลยครับ สรุปเหรียญกีฬาโอลิมปิก ปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันนี้นะครับ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ สิบ ลำดับแรกก่อนเลยนะครับ ทีมชาติจีนนะครับ สลับกันนำสลับกันตามระหว่างจีนและอเมริกานะครับ วันนี้เป็นจีนนะครับ สามสิบเก้า เหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบสี่ เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ เก้าสิบ เหรียญ ที่สองคือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สามสิบแปด เหรียญทอง สี่สิบสอง เหรียญเงิน สี่สิบสอง เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ตามมาด้วยลำดับที่สามนะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ สิบแปด เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญ ญี่ปุ่นนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ สิบแปด เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมอยู่ที่ สี่สิบสาม เหรียญ เจ้าภาพนะครับ ฝรั่งเศสอยู่ลำดับที่ห้านะครับ สิบหก เหรียญทอง ยี่สิบสาม เหรียญเงิน ยี่สิบสอง เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่หกนะครับ สหราชอาณาจักร สิบสี่ เหรียญทอง ยี่สิบสอง เหรียญเงิน ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมอยู่ที่ หกสิบสาม เหรียญนะครับ อันดับที่เจ็ด ประเทศเกาหลีใต้นะครับ สิบสาม เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ สามสิบ เหรียญ เนเธอร์แลนด์นะครับ อยู่ลำดับที่แปดนะครับ สิบสาม เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง รวมอยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญ อันดับที่เก้าคือประเทศเยอรมนีนะครับ สิบสอง เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดงนะครับ รวมอยู่ที่ สามสิบ เหรียญ อันดับที่สิบคือประเทศอิตาลีนะครับ สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน ยี่สิบห้า เหรียญทองแดง รวมอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ไฮไลท์สีเหลืองๆนั่นคือประเทศอาเซียนนะครับ ก็พื้นที่ใน ภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยฮะ ยินดีต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ใครที่ที่ไหนนะครับ ใกล้ๆบ้านเราเลยครับ สิงคโปร์นะครับ อ่า อยู่ระดับที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ เก็บมาได้หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ อ่า ขึ้นชาร์ต ชาติแห่งอาเซียน อ่า ลำดับที่ สามสิบห้า นะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดงนะครับ รวม สี่ เหรียญ ลำดับที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อินโดนีเซียนะครับ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน โทษทีนะครับ หนึ่ง เหรียญทองแดง รวมอยู่ที่ สาม เหรียญ อันดับที่ สี่สิบสอง ประเทศไทยเรานะครับหนึ่งเหรียญทองครับจากน้องเทนนิส สามเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงนะครับรวมอยู่ที่หกเหรียญนะครับ ตามมาด้วยมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับชาติละสองเหรียญทองและหนึ่งเอ้ยโทษครับชาติละสองเหรียญทองแดงแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงตามลำดับในตารางเลยนะครับลำดับที่เจ็ดสิบเก้าและแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็สรุปเหรียญประจำวันก็มีประมาณเท่านี้ครับแอดใส่ลิงก์ภาพรวมสามารถดูเพิ่มเติมได้อันนั้นละเอียดยิบเลยนะครับ ที่ช่องคำอธิบายนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครบถ้วนนะครับสวัสดีครับ